สบายดีทุกคนเนาะ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เนาะ สาวสั้นกะมาดำนาทุกคน ขึ้นมาแต่ดำนาแล้ว แต่ว่าสิไปหาเด็ดบอนเนาะ พาทุกคนไปหาอยู่หากินเนาะ เฮาไปเด็ดบอน ไปกันเลย คนมาดำนา เบิ่งแน่ นาข้อยดำแล้ว ซ้ำไม่ดำ จะได้กิน จักปีได้กินทุกคน เบิ่งแน่ ในทางน้ำ อันยามเช้าค่อยไปหาเด็ดบอนก่อน ปลูกป่าบอนข้อยอยู่พู้น ไปหาเด็ดบอนแล้วจั่งมาตักน้ำ ไปเด็ดบอน เป็นบอนหวานได้นี่ได้ พอปลูก คันแม่นบอนหวานน่ะกินบ่ได้ มันคันคอ อันนี้มันเป็นบอนหวาน ต้มมันจืดๆ ไป โอ้ ได้บ่ ไป เอาเบอร์อ่อนมันได้เนาะ น้องเอาอยู่ เอาเม็ดนี่
เขาเบี้ยใช้มีด
อันนี้
มันคันคอ ต้องทุบ
นั่นนี่ว่าทุกคนเขาว่าพี่ใช้มีด ดึงเอาเขาว่า คันใช้มีดเนี่ยมันคันคอ เขานั่นเอาอีก เอาอันนี้เนาะ นี่นอนบ่นะ
ยอดง่ายๆ ก็เอา เอามัน
ไม่เคยกิน หาอันนี้ หาก็เคยเห็น มาเอา
เอาแบบนี้
แล้วคนมาเอาบอน แม่ป้าบอนกันนี่ บอนพอปุ๊ ไอ้น้ำพาย ให้น้องเอา ได้หลายแล้วทุกคน พอละ ได้แล้ว บ่ พอแล้วบ่
พอบ่ จำนั้นนะ
เท่าไหร่
ไปหลายเด้เนาะ
เต็มกระตาแล้วทุกคน มาซ่อมแต่เทงพุ้น
ซ่อมอยู่เทงบ่
มาซ่อมอยู่เทงพุ้น มื้อนี้เฮากะตัดบอนแล้วมาตักน้ำได้มื้อนี้ได้ น้ำไหล อันนี้น้ำสร้าง สระเอาน้ำสร้างนี่ทุกคน ยามนี้ได้กินเยอะ ยามแล้งเอามาแต่เฮือน น้ำสร้างกะ น้ำสร้างวิเศษ ไปเมือบัดนี้ ไปเมือ
เมือจ้า เมือจ้า เมือเถียง
เบิ่งแน่ทางไฮ่เพิ่น โห้ย หน้าโห้ยกันอันนี้แหละ เอาละทุกคน มื้อนี้ก็มาฮอดเถียงแล้วเนาะ เบิ่ง อันนี้ค่อยได้หลายอยู่ บอน เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนพุ้นละ กองนี่ก็เนาะ ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วทุกคน วันนี้เฮาก็สิเทาะอันนี้เซอนี่เนาะ เทาะบอน เทาะซะนี่แล้วก็สิตัดไปเลย เดี๋ยวเฮามาตัดกันเลยเนาะทุกคน บอกกูได้นะ จับกูนะ
แก่ ไม่ได้แก่ ถือมา
แก่ที่รถไถมา ออมบอน
หาเลือกเอาเบอร์อ่อนๆ
ได้แล้ว โอ้ มันหึง แล้วก็ตำไปมันไม่เคยเฮ็ดเลย
อ้อมแล้วมันก็หมุนเด้ ซ่อม ซ่อม ซ่อมแบบไหน หึ กูไม่เคย กูไม่ได้ช่วย
มันเห็นแล้ว
เอาเปิดมันออกทุกคน เอามัน มันหุงมา
เออ อ้อ แล้วก็ซอยๆ นั่นแหละ ไม่เอาซอยอ่อนๆ นะ เดี๋ยวมาส้มก่อนวันนี้นะ
แกะเปิดมันออกทุกคนเลย เอาอยู่ในมัน
อยากมันเนาะ หาเลือกเอาแต่ต้นอ่อน แต่หูไปละ
อันนี้มากมัน
คำมืดเลยได้มาคำ เอาแต่ต้นอ่อนเนี่ย นี่ ต้นอ่อนแบบนี้แหละ
ที่จะได้เนื้ออ่อนๆ
เอากาบแกบมันออกพร้อม นี่มันก็อ่อนทีเดียวเลยนะ นี่
เขาเอาเท่าเบอร์มันเลยวะ
กกมันล่ะ
เบอร์มันเขาเอาเลย
มันก็เบอร์เพ้อเด้ กกเอาแต่กกอ่อนๆ นี่แหละ เอาตัวที่มันอ่อนๆ นี่แหละ อ่อนน้อยเดียวนั่นก็เปื่อยเลยนะ เขาเรียกว่าบ่อนวานนะคะทุกคน ไม่ใช่บ่อนขมนะ
บ่อนหวาน ไม่ใช่วาน
ปิดเครื่องผู้เดียวแล้วมั้ยเนี่ย
บ่ มันได้อยู่
ก็น่าจะมีคุณนายคุณหก ในที่สุดก็ตายลง
เอานี้จะได้ไหม เอาไหม
มืดเลยเนาะ รักสามเศร้าจบลงสักที กับปัญหา
เนาะ อันนี้
ทำมืดไปทุกคน
มืดมากเลย มาที่มืด
ไม่ได้มืด ได้กินคำแล้วเนาะ ได้กินคำ ได้กินมืดแล้ว เราดำให้ดำหน้า ชม เอาหนาจะพิเศษเลย เลิก แล้วตัวอ่อนเลย
เขาเอาเวิร์
ออมบอนเสือหัวจะแซ่บเลย น้ำลายพวก
ปีกระลาย
ปีก็เยอะด้วยสิ ทีนี้เราก็ว้าวุ่นเลย เราเป็นคนขี้กลัวปี
แกะเอาเลย
ทั้งใจ
มันน่า
ก็คูณหก มามืดเลยทุกคน เฮ็ดกิน
เออ อันนี้ก็แกะเอาอยู่ในมันพุ่น เอาไปอ่อนได้เลย กินคนละอันนี้จ้ะ
ซัดนี่ให้กู เดี๋ยวมาล้างซื้อหม้อก่อนทุกคน จะได้อ้อมได้บัดนี้ได้
เบอร์มันก็เปิดเลย
เปื่อยไวเด้อเบอร์มัน เมนูนี้บ่ได้กินตั้งแต่เหิงพุ้นละ กินตลอดคือหน่อไม้
หน่อไม้คืออาหารหลัก
ไป เดี๋ยวไปค้าง
เออ ดำ
ยางมันถืกดิ เอามองคว่ำ ล้างแล้ว แล้วก็ซื้อน้ำ แล้วก็เอามาค้างขึ้นทุกคน อ้อมไว้บัดนี้ อ้อมให้มันเปื่อย ไปหาตำมะขิดมะเกือท่า ขิดเกลือแป้งนัว
ปิดฝาไว้
ปิดฝาไว้
นี่เฮาก็มาอ้อมไว้เด้อทุกคน อ้อมจนเฮอมันสุก มันจืดไปแล้ว
นี่ ค้างหม้อขึ้นแล้วทุกคนเอ้ย มาเบิ่งซี้นหมูน่ะนี่ แม่ซื้อซี้นหมูนำสาวแป้งพูดหนึ่ง พูดละ 50,000 ทุกคนเอ้ย หมูสาวแป้งจักมันเป็นเผอ ดีเลยอ้อมสะบอน พูดละ 50,000 เป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ 100 หนึ่งเนาะ 80-90 นี่แหละ สิเฮ็ดเมนูอ่อมบอนใส่หมูทุกคนนะ เอาผักก่อน ผักกระดูกไว้ท่า ยังหาตำมะขิดเกลือแป้งนัวกะ
เจอหนังนี่เนาะ
เจอหนังเจอกระดูกนะ
ไม่แกงนะ
เอา
ผัก
ผักกระดูก
โหนะ
กระท้อน
อ๋อ พี่ได้เห็นบ่ พี่เห็นบ่
เห็นอยู่ แต่ของกูจะมืด ของมึงจะบีมืด ให้มัน ตอนนี้ก็เอ้ยจะสอนเป็นผักกระดูกหมูแหละทุกคนเลย พักไว้ท่าก็เก็บไว้ท่านะ กระดูกอะ กระดูกมีอันเดียวนึงเนาะ การนี้มีแต่ซี้นกับหนังมัน ออมบอนใส่อันซี้นหมูหรือว่ากระดูกหมูนะ โคตรแซ่บเลยทุกคนเอ้ย ผักหมดไปเลย ได้แกงทุกกำพู ก็มิดอีแลทางผู้ อันแกงแน่ แล้วก็สิแกงสะบอนแน่ สิอ่อมสะบอนแน่นะทุกคน เดี๋ยวสวนมาตำมะขิดก่อน เอาเซอ มะขิดก็เข้าเบอร์ นี่ ตำมะขิดไว้ท่านะ ซี้นนี่โค่ก่อนนะหน่อย โค่แล้วก็เอามาเสิร์ฟ โค่ยังเอามาเสิร์ฟนะ เสิร์ฟอ่อมบอน เพราะยังมันบ่สุก ซักเบอร์เด้ ใส่เกลือ ใส่เกลือให้มันแล้ว ให้มันทั่วไปเลย ตำมะขิดกับข้าวเบอร์ อ่อมสะบอน ปิดมันหน่อย ไฟฟ้าดับแล้วปิดบอนก่อนนะ สีขี้ลาย มืดไม่มืดไม่ เดี๋ยวมาตำมะขิดก่อนทุกคน เพราะว่าแบ่งเดี๋ยวเฮ็ดแม่งแล้วไวๆ นะ เอ้ย สอนเพิ่นพักกัน ซี้นหมูเรียบร้อยละ ซี้นหมูนี่สิได้โค่ก่อนยังเอาอันเสิร์ฟบอนนะทุกคน เพราะว่าย่านมันบ่สุกนะ บอนอ่อมไว้ก่อน ตำมะขิดไว้ท่า ปรุงเครื่องบัดเดียวเลย
ພໍແລ້ວ.
ຕົກເປີຍລະ ປົງ ປົງ ປົງໂຄຊີ້ນຕໍ່ເດ້ທຸກຄົນເອີຍ.
ເອົາມີດມາປົງ.
ມີຂ້າວ ນີ້ຈ້ະ ກັນໄວ້. ດຽວເປີຍແລ້ວໄດ໋ ຊິໄດ້ປຸງເຄື່ອງ.
ປຸງບາດນີ້ທຸກຄົນ.
ເປັນນ້ຳແກງເລີຍມັນນະທຸກຄົນ. ຊີ້ນກໍເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໂຄ່ຢູ່ເດ້ ດຽວຍັງໂຄ່ນະ. ປຸງອັນນີ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍໂຄ່ຊີ້ນ ສ່ວນຊີ້ນໂຕນນ້ຳລົງ ລົງນຳຫຼັງເນາະ ບັດໂຄ່ແລ້ວ. ກໍເບີກາມລະເວີຍ. ນີ້ ເປັນນົວເດ້.
ມັນລະ
ຊື້ບໍ່ປາແລກະ ໃສ່ມັນນົວໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເອົາບົງໃຫຍ່ໆມາດີກວ່າເນາະ.
ໄອ້ພວກຊິເລີວ່າ
ແຕ່ລະຢູ່ນີ້ ຖ້າຢູ່ບໍ່ນະ ຢູ່. ຊື້ແປ້ງນົວກ່ອນ ຊື້ມາຄິດແລ້ວ ແລ້ວກໍ ຮອດ ປຸງເຄື່ອງໃຫ້ແລ້ວບາດດຽວ. ໃສ່ປາແດກໃຫ້ມັນນົວໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ. ຄືຫົວຕະໄຄ ສ່ວນຊີ້ນນີ້ນະ ຊິໂຄ່ກ່ອນ ໂຄ່ຍັງເອົາລົງກ່ອນ. ສູດຈະສອນເຮັດແບບນີ້ແຫຼະ ວ່າຄັນເຊີຊີ້ນພ້ອມດຽວນະ ມັນບໍ່ສຸກນະ ມັນຕ້ອງໂຄ່ຊີ້ນແລ້ວກໍມາໂຕນລົງນຳຫຼັງ. ອ່ອມຈົນມັນເປື່ອຍພຸ້ນແຫຼະ. ຫອມລະ ຫອມປາແດກເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໂຄ່ຊີ້ນບໍ່ ບາດນີ້ບໍ່?
ໂຄ່ຊີ້ນ
ເລີຍ ຮຽບຮ້ອຍລະ ມາໂຄ່ຊີ້ນ ໂຄ່ຊີ້ນ ດຽວຍັງເອົາລົງນຳຫຼັງ. ໂຄ່ໃຫ້ມັນຫອມໆ ໃຫ້ມັນສຸກໆ ຊີ້ນສະໝັດແລ້ວກໍເອົາລົງ. ງັບ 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 ດຽວຄ້າງທີ່ຮອບສອງ ເອົາມາປຸງເຄື່ອງຊິ ອ່ອມບອດ.
ปรุงเด้อ ปรุงน้ำพุ่น ปรุงแล้วก็ทอดที่นี่เด้อ
ตักเอาละวะ
ตักเอามา เพราะว่าแบ่งจะไปแกงเนี่ย อยากอีพ่อเพิ่นกินคน
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไปบัดนี้ แกงอันนี้ต่อเลย นั่นสิเอาไปปรุงเพิ่ม โคแกงต่อ นั่นก็แกงใส่ผักกำพู อันนี้ก็ซื้อบอน เดี๋ยวจักหน่อยก็กินได้แล้วทุกคนนะ ปวดแห้งละ
สุกแล้วเด้อทุกคน ไปซื้อผักจะได้
เพิ่มความหอมความนัว ปก ซื้อผักแล้วก็ปกเนาะ โอ้ย ความมอมเลย
แกงบอน
อือหือ ปรุงเลยเนาะ
แกงบอน ปรุงเลย ปรุงเลย
ซื้อผักแล้วก็ปรุงเลย ปรุงปะให้มันเย็น โคซีนต่อ อื้อหือ ควัน ควันเวอร์ โคซีนต่อ
เดี๋ยวโคอันนี้เลยทุกคน แกงอันนี้อีก
อ่อมบอน ใส่กระดูกหมู บางคนก็มักกินแหละ บางคนก็บ่มัก แต่สอนเฮิงกินเทื่อนึงเมนูนี้นะทุกคน อื้อหือ ไปถ้วยนึงพอดีเนาะ เพราะว่าหาเลือกเอาแต่อันอ่อนๆ นะ อันแก่ๆ มันก็ไม่ได้เอา ตักก่อนนี่ก็
ตักก่อน
นี่ โคกระดูกหมู แกงนี่แม่นโค มีโคมันคือมีน้ำลายด้วย อันนี้แกง
อันนี้แกงกระดูกหมูทุกคน ไม่ได้กระดูก มีแต่ซี้นนะหมด กระดูกอันเดียวเนาะ
ซี้นหลายเนาะ เอามาแต่เดียวละ แบ่งเสิร์ฟบอนแน่ โคแน่ ให้พอมันมากกิน สองเมนูเลยจ้ามื้อนี้
เทาะหมดเลย
เพราะมันจะล้นนะ น้ำมันไปซดเมยดับหน้าปะนี่ กินอาหารเนี่ยจากมือ นี่ บอน อ่อมบอนจากคุณพ่อ อ่อมบอนใส่กระดูกหมู โย มันเปื่อยได้ค่ะ
แกงบอน
อันนี้จ้ะ
อันนี้แกงกระดูกหมู ทุกคน มากินข้าวกินน้ำกันเด้อ มาเด้อ กินข้าวกินน้ำเด้อ
ทุกคน
ติ๊บ ทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ
ไอ้บอนมาเด้อ
มา โอ้ยเด้อ กินข้าวอ่ะ
ดอน ดอน
มีกระดูกหมูนะ มีแต่ซี้นเนาะ ลูกอ้อมเยอะ
เมียนจ้องไว้มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ
ก็คืออันนั้นมาหลาย เออ แซ่บบ่ ไม่กินตั้งนานเลยนะเมนูนี้
อ๋อ เจออยู่ เห็นก็ไปอาบน้ำกว่า เจ้าขอโทษไปที่กับมันเนาะ
โอ้โห มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อ เฮาก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน คลิปเฮาก็สิจบเท่านี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้านะ สาวสั้นสิพาทุกคนเนาะไปหาอยู่หากินอีก เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย